คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ทุกท่านนะครับผม สวัสดี FC ทุกท่านครับ แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านนะครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผม อาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางลาวพัฒนาครับผม ประจำวันจันทร์ที่ 12 สิงหานะครับ 2567 ครับผม สำหรับวันนี้ครับผม ตามสูตรที่เรามีวันนี้ได้วิ่งรูด 1 ครับผม วิ่งรูดเป็น 1 นะครับ 4 ตัว 4 3 1 2 ครับผม ต่อไปก็จะเป็น 3 ตัวครับ แล้วก็ 2 ตัวเด่น 2 ตัวกันนะครับผม เราก็จะเอามาจากเอา 4 ตัวนี้นะครับผม 4 3 1 2 นะครับผม มาตัดครับ ตัดหน้าตัดหลังให้เป็น 3 ตัวครับผม แล้วได้ 3 ตัวแล้วเราก็จะมาตัดอีกครั้งหนึ่งให้เป็น 2 ตัวเด่นกับ 2 ตัวกันนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผม ท่านไหนไม่สะดวกครับ แอดมินขออนุญาตตัดให้ครับผม วิ่งรูด 1 ครับ 4 ตัว 4 3 1 2 นะครับผม ตัด 3 ตัวได้ 4 3 1 ครับ ครับ 312 นะครับผม ทีนี้เราก็จะเอา 431 กับ 312 มาตัดอีกครั้งนะครับผม ให้เป็น 2 ตัวเด่นกับ 2 ตัวกันครับผม 2 ตัวเด่นตัดได้ 11 ครับ 12 11 ก็จะมาจาก12นะครับผม1 2ตัว13ครับผม สุดท้ายเลย14ครับ สองตัวกันครับผม32นะครับผม32ก็จะเป็น33ด้วย แล้วก็สุดท้ายเลย34ครับผม ก็ย้ำกันอีกครั้งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับแนวทางลาวพัฒนานะครับผมประจำวันจันทร์ที่ 12 สิงหาคม 2567 ครับ วันนี้ได้วิ่งรูด1ครับผม4ตัว 4 3 1 2 ครับ3ตัว 4 3 1 กับ 3 1 2 ครับผม วิ่งรูด1นะครับ4ตัว 4 3 1 2 3ตัว 4 3 1 กับ 3 1 2 ครับผม สองตัวเด่นครับ11 12 13 14ตัวกันเป็น32 33กับ34นะครับผม สองตัวเด่นครับ11 12 13 14ตัวกันเป็น32 33แล้วก็34ครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ ตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างนะครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมสำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ครับ ถูกอกถูกใจรบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผมผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผมอาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผมขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ